สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง เรื่องที่นักลงทุนหน้าใหม่ทุกคนต้องเจอ แต่กลับไม่ค่อยมีใครหยิบมาพูดกันตรง คือเรื่องที่ว่านักลงทุนมือใหม่ทุกคนนะครับ ไม่ได้เริ่มต้นเส้นทางนี้ด้วยกำไรเสมอไป แต่กลับเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เรียกว่าแผล แผลที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แผลทางการเงินนะ แต่มันคือแผลทางใจเป็นรอยแผลเป็นที่มันฝังอยู่ในหัวใจของเรา เกิดจากความกลัว ความสงสัย ความลังเล ถ้าใครเคยรู้สึกแบบนี้อยู่ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้น่าจะช่วยอะไรได้บ้างครับ รู้ไหมครับว่าการเดินทางในตลาดหุ้นเนี่ย บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ แต่ความจริงก็คือประสบการณ์เจ็บปวดพวกนี้เป็นเรื่องที่นักลงทุนแทบทุกคนเคยผ่านมาแล้วทั้งนั้น เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บาดแผลกลุ่มแรก แผลที่เกิดจากสงครามข้างในใจของเราเองนี่แหละครับ มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันสะท้อนความจริงข้อนี้ได้แบบเจ็บปวดมากเลยนะ เขาบอกว่ามือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้อยากรวยเร็วหรอก พวกเขาแค่ไม่อยากผิด และนี่คือแผลแรกเลยครับ ความต้องการที่จะต้องถูกให้ได้ อาการมันก็คือการที่เราเฝ้าหวัง เฝ้าภาวนาให้การซื้อครั้งแรกของเรา มันต้องกำไรเท่านั้น แต่ตลาดนะครับ มันไม่เคยสอนให้เราถูกนะ มันสอนให้เราเรียนรู้จากการเป็นฝ่ายผิดต่างหาก แล้วก็นะ คนที่ทนอยู่กับความผิดพลาดไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะอดทนรอจนถึงวันที่สำเร็จจริง ๆ ไม่ไหวหรอกครับ แล้วแผลที่มักจะตามมาติดๆกันเลยก็คือ การเอาคุณค่าในตัวเองไปผูกไว้กับตัวเลขในพอร์ต คือแน่นอนว่าทุกคนกลัวขาดทุน แต่เชื่อไหมครับว่ามีสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นอีก นั่นคือความรู้สึกของการเป็นคนล้มเหลว พอตัวเลขมันติดลบปุ๊บ มันเลยไม่ใช่แค่ตัวเลขแล้วไงครับ แต่มันกลายเป็นความพ่ายแพ้ส่วนตัวไปเลย ซึ่งไอ้ความรู้สึกนี้แหละที่นำไปสู่การตัดสินใจด้วยอารมณ์ล้วนๆ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะ บางคนน่ะใช้มันเป็นบทเรียน แต่ก็มีอีกหลายคนที่ใช้มันเป็นข้ออ้าง แล้วก็เดินออกจากตลาดไปเลย น่าเสียดายมากครับ ทีนี้เรามาดูกลุ่มแผลที่เกิดจากแรงกดดันข้างนอกกันบ้าง คือการที่เราตอบสนองต่อเสียงของตลาด และเสียงของคนอื่น อยากให้จำประโยคนี้ไว้เลยนะครับ วันไหนที่เราโคตรจะมั่นใจ รู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นใจไปหมด วันนั้นแหละครับ มักจะเป็นวันที่เราต้องจ่ายแพงที่สุดเสมอ รู้ไหมครับว่าจุดที่อันตรายที่สุดของตลาด มันไม่ใช่ตอนที่เราไม่รู้อะไรเลยนะ แต่มันคือตอนที่เราคิดว่าเรารู้ทุกอย่างแล้วต่างหากไอ้ความมั่นใจแบบผิดๆเนี่ย มันมักจะถูกปั่นขึ้นมาจากข่าวดี เสียงเชียร์รอบข้าง หรือกราฟที่มันดูสวยซะจนเราคิดว่าไม่มีทางพลาดแน่ ๆ แล้วพอเราปล่อยให้อารมณ์จากข้างนอก ไม่ว่าจะความโลภหรือความกลัว เข้ามาครอบงำเราได้เมื่อไหร่ มันก็จะนำเราไปสู่แผลที่ สี่ คือวันที่เราคุมตัวเองไม่ได้อีกต่อไป อาการนี้ผมว่าชัดเจนมากเลยนะ วันไหนพอร์ตเขียว โอ้โห วันนั้นอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลย แต่พอพอร์ตแดงขึ้นมาแค่นั้นแหละ ความกังวลมันก็จะเกาะกินใจเราไปทั้งวัน กลายเป็นว่าอารมณ์ของเรามันผูกติดขึ้นลงไปตามกราฟแบบเป๊ะๆเลย แต่รู้ไหมครับว่ามันมีความกลัวอีกอย่างหนึ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าความกลัวที่จะผิดพลาดซะอีก นั่นก็คือความกลัวที่จะพลาดโอกาส หรือที่เรียกกันติดปากว่าอาการตกรถนั่นแหละครับ ไอ้ความรู้สึก FOMO หรือ Fear of Missing Out เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับ คือเราเห็นหุ้นตัวหนึ่งมันวิ่งขึ้นไปแรงมาก โดยที่เราอาจจะไม่รู้จักธุรกิจมันเลยด้วยซ้ำนะ แต่ในใจมันร้อนไปหมด มันตะโกนบอกว่าถ้าไม่ซื้อตอนนี้ไม่ทันแน่ ๆ และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่เหตุผลทั้งหมดมันพังทลายลง และแผลสุดท้ายในกลุ่มนี้นะครับ คือการเปรียบเทียบพอร์ตของเรากับคนอื่น อันนี้มันคือการทำร้ายตัวเองแบบเงียบๆ แต่โหดร้ายที่สุดเลยนะ เพราะเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าวันที่คนอื่นเขาขาดทุนหนักๆ มันเป็นยังไง เราเห็นแต่ด้านที่เขาอยากให้เราเห็นแค่นั้นเอง และมาถึงกลุ่มสุดท้าย เป็นบาดแผลที่เกิดจากสงครามข้างในตัวเราล้วนๆเลย มันคือการต่อสู้กับวินัย ความอดทน และแผนการที่เราอุตส่าห์วางมากับมือ แผลพวกนี้เป็นการสู้กับตัวเองทั้งนั้นเลยครับ เริ่มจากแผลที่ เจ็ด คือการทนความเงียบของตลาดไม่ไหว หลายคนพอเห็นตลาดมันนิ่ง ๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เริ่มสงสัยในตัวเองแล้ว ทั้งๆที่ความจริงการรอคอยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้เหมือนกัน ต่อมาแผลที่ แปด คือการรีบร้อนแบบไม่จำเป็นเลย เพราะดันไปเชื่อว่าไม่เร็วแปลว่าไม่รวย ส่วนแผลที่ เก้า อันนี้เจ็บมากสำหรับหลายคน คือมีแผนการอย่างดีเลยนะ แต่พอถึงเวลาจริงๆกลับปล่อยให้ความกลัวหรือความตื่นเต้นเข้ามาทำลายกฎที่ตัวเองตั้งไว้ซะงั้น และสุดท้ายแผลที่ สิบ ครับ คือการที่ไม่เคยรู้limit ของหัวใจตัวเองจริง ๆ คือตอนทำแบบทดสอบเนี่ยเราอาจจะตอบว่ารับความเสี่ยงได้สูงมาก แต่เพิ่งจะมารู้ตัวว่าใจเรามันบางกว่าที่คิด ก็ตอนที่เห็นพอร์ตมันแดงเถือกจริงๆเนี่ยแหละครับ หลังจากที่เราได้ดูบาดแผลทั้งหมดไปแล้ว มีบางอย่างที่สำคัญมาก ๆ ที่ผมอยากจะบอก ถ้าวันนี้ใครกำลังรู้สึกเจ็บ รู้สึกว่าตัวเองพลาด หรือกำลังไม่มั่นใจ ฟังนะครับ นั่นไม่ได้แปลว่าเราแพ้ แต่มันแปลว่าเรายังอยู่ในเกม คนที่แพ้จริง ๆ คือคนที่เดินออกจากเกมไป ก่อนที่จะได้เรียนรู้อะไรจากมันด้วยซ้ำคำถามสุดท้าย มันก็เลยอยู่ที่ว่า เราจะเรียนรู้จากแผลพวกนี้ หรือจะเลี่ยงหนีมันไป เหมือนที่คนส่วนใหญ่เขาทำกัน ถ้าเคยเจ็บจากแผลข้อไหน ลองพิมพ์หมายเลขของแผลข้อนั้นไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะครับ เพื่อที่คนอื่นๆ ที่เพิ่งจะเริ่มต้น จะได้รู้ว่าเขาไม่ได้กำลังเดินอยู่คนเดียว และแน่นอนนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน